มาถางป่า นั่งเซาเมีย ฮกหลาย มาเบิ่งนำกันทั้งถางทั้งตัด ฝนตกดี ดีคักดีแน่ บัดนี้ผลงานของหญ้า พุ้น คักบ่ว่ามันป่าดงดิบก็บ่ปาน เฮ้อ ทั้งถาง ทั้งเอามีดมาถาง ทั้งเอาเครื่องมาตัด พุ้น พี่เครื่องตัด ฮกแฮง อันนี้แผนกมากวนดอกนี่ แผนกมาเป็นกำลังใจให้มากวนนำ โพดอีหลี ความฮกนี่บ่ต้องเว้าถึงเลย หญ้าเคียกับพ่อหญ้าเคีย หาหญ้าเคียนำกัน เคียกับโพดอีหลีเลย จักปีจักปีก็ฮก แต่ว่าปีนี้หนักกว่าทุกปี สาเหตุที่ว่าปีนี้เป็นหยังคือหนัก ปีนี้ต้นตะขบมันแห้งตายหลาย ต้นตะขบแห้งตายหลาย ผลงานออกมาเลยเป็นจั่งซี้ พี่น้องคนนะ อะโวคาโดตัวนี้ได้ 5 ปีแล้วเด้ 5-6 ปีแล้ว แต่ว่าทันได้เป็นหมาก พี่น้องมาลุ้นนำกันนะว่ามันจะเป็นหมากบ่ บ่แม่นว่าธรรมดาเด้ 5 ปีแล้วเด้นี่ นี่ เอาต้นในมันมาปลูก สิเป็นหน่วยให้กินบ่ โพดโพดเถต้นมันก็ได้ เฮ้ย ฮกคักฮกแน่ บ่เคยเห็นเคยพ้อ ปีนี้ฮกสาหัสกว่าทุกปีเลย ถางให้ต้นผักหวาน ตรงไหนมันใกล้อันนี้เขาก็เอามีดถางออกนำ อันนี้ก็พักยก แล้วบัดนี้เคียงตัดหญ้าฮ้อน ถางเอา ถางเอาว่าหั่น ถางเอาเพราะว่าหญ้ามันอันนั้นได้ถางแฮง หญ้ามันนั่นแข็ง หญ้าเข้ามานิดเนาะ ต้นใหญ่ต้นแข็ง ถ้าเขาบ่ถางมันก็บ่ขาด อันนี้เคียงตัดหญ้าเขามันก็ฮ้อน เขาก็พักซะก่อน ช่วงที่พักเขาก็ใส่มีดถางไปนำ โพดโพไป อันนี้ต้นบักหว้าใหญ่แล้ว ตรงนี้ก็ทับกันมา อยู่คนละหม่องได้กับหม่องเถียงนาอยู่คน หม่องนี้เป็นเถียงนาน้อยคือกัน ฮกหลาย ฮกหลาย เฮ็ดบ่บาดบ่ไหวดอก พุ่น ต้นอันนี้ตายนี่จากมัน มันเลยเป็นจั่งซี้นี่ ต้นนี้ ต้นตะขบแห้งตายนี่จาก ก็เลยหญ้าเลยเกิดหลาย ฮ้อน ย่างมาเอาหมวกได้นี่ ตัดหญ้าบ่ได้ใส่หมวกว่าหั่น บัดนี้สิมาเอาหมวกใส่ซะก่อน ฮ้อนหลาย ว่าหั่นมันแดดบ่แฮงคักเนาะ อันนี้แดดแฮงไหม มันเถียงนาน้อย เถียงนาน้อย อันนี้ก็สิมาเอาอันหมวกไปใส่ตัวบัดนี้ ขอบคุณที่ชมคลิป